หัวหน้างานมีบทบาทสำคัญอย่างหนึ่งในการสอนงานเพื่อให้ลูกน้องสามารถทำงานในหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองได้ครับ และทักษะการสอนงานเนี่ยที่เรียกว่า Job Instruction ก็เป็นเรื่องที่หัวหน้างานจำเป็นอย่างมากที่ต้องเรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะในส่วนที่เรียกว่าขั้นตอนการสอนงานนะครับ ใน episode นี้ก็อยากจะ คุยให้ฟังถึงขั้นตอนพื้นฐานครับของการสอนงานหรือที่เรียกว่า Job Instruction โดยทั่วๆไปนะครับ นิยมแบ่งกันออกมาเป็น สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เรียกว่า preparation หรือว่าขั้นตอนของการเตรียมการนะครับ ก่อนที่จะสอนงานเนี่ยก็ต้องผ่อนคลายลูกน้องสักนิดนึงครับ พร้อมกับ ทำให้ลูกน้องเกิดความสนใจครับ โดยการชี้แจงให้ลูกน้องเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากการที่เราจะสอนงานเขาเนี่ยนะครับ และสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำในขั้นตอนของการเตรียมการ ก็คือการทำให้ลูกน้องเขามั่นใจว่าการเรียนรู้ ในงานเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วนะครับ มันไม่ยากเกินไปกับการที่เขาจะเรียนรู้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่คุยกันรวมทั้งเราไม่ได้เตรียมการที่จะ ทำให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่ มันอยู่ในขอบเขต หรือมันอยู่ใน ความสามารถที่เขาจะเรียนรู้ได้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นลูกน้องโหนการเรียนรู้มากเกินไป โหนในที่นี้หมายความว่า เขาต้อง ใช้ความพยายามอย่างมากอ่ะที่จะ เรียนรู้ในสิ่งที่เราสอนเนี่ยมันก็คาดการได้ลำบากนะฮะว่า ประสิทธิผลหรือว่าผลลัพธ์จากการเรียนรู้ของลูกน้องอาจจะมากน้อยเพียงใดนะครับ ดังนั้นการวางแผน โดยการศึกษาสไตล์ของลูกน้อง ที่จะสอนงานเป็นรายบุคคลเนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากนะครับ สังเกตดูนะครับว่าลูกน้องบางคนเนี่ย จะต้องอธิบายอะไรเยอะมาก จึงจะเก็ตหรือจึงจะเข้าใจในสิ่งที่สอนนะครับ ลูกน้องแบบนี้เราเรียกว่าพวก auditory ครับ ลูกน้องบางคนเนี่ยจะต้องอ่านคู่มืออ่าน work instruction อ่าน procedure แล้วค่อยๆพยายามทำความเข้าใจโดยตัวเขาเอง ถึงแม้เราจะไปสอนนะเขาก็ไม่เก็ตได้ไวเท่ากับการอ่านนะครับ ลูกน้องแบบเนี้ยเรียกว่าพวก visual นะครับ หรือพวกที่ต้องเห็นด้วยตาจึงจะเก็ตจึงจะเข้าใจได้เป็นอย่างดีนะครับ กับมีลูกน้องอีกแบบหนึ่งด้วยครับ เขาเรียกลูกน้องแบบ kinesthetic หรือลูกน้องแบบที่ จะต้องลงมือปฏิบัตินะ จะต้องไปออกแรงลงมือทำที่หน้างานเลย ทำของจริงออกมาเลยนะครับ จึงจะเก็ตหรือเข้าใจได้เป็นอย่างดี เรามีลูกน้อง ทั้งสามแบบ อยู่ในมือเราแน่นอนครับ ดังนั้นถ้าท่านจะสอนลูกน้องสักคนหนึ่งเนี่ยท่านต้องวิเคราะห์สักนิดหนึ่งครับว่าตกลงน่ะเขาเป็นพวก visual เขาเป็นพวก auditory หรือเป็นพวก kinesthetic นะครับ สมมุติเนาะถ้าท่านมีลูกน้องสักคนหนึ่งเป็นพวก visual เนี่ยแน่นอนครับท่านอาจจะต้องไปขุดค้นหาดูเนาะว่ามันมี work instruction มันมีคู่มือ มันมีแนวการสอนงานอะไรไหมเพื่อที่ให้เขาได้อ่านทำความเข้าใจด้วยตัวเขาเอง ก่อนที่จะไปสู่การสอนงาน ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ get กับวิธีการสอนงานอย่างอื่นนะครับ จะอธิบายให้ฟังเขาจะไม่ get หรือจะพาลงมือทำเขาจะไม่ get หรอกครับ แต่ว่าประสิทธิผลในการเรียนรู้ของคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็แปรผันตรงกับสไตล์ของคนแต่ละคนนะครับ ดังนั้นเราเราจำเป็นจะต้องเตรียมการสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะต้องเตรียมสื่อการสอนสำหรับพวก visual ยกตัวอย่างลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่สองครับ เราลงมือสอน คือทำให้ลูกน้องดูอะครับ ว่างานที่รับผิดชอบนะทำอย่างไร โดยอาจจะใช้เทคนิคการแบ่งซอยงานนะครับ ที่เรียกว่า job breaking เนี่ย คือแบ่งงานออกเป็นกระบวนการสั้นๆ เพื่อที่จะใช้ระยะเวลาในการสอนไม่มากนักนะครับ เพราะความจำของมนุษย์นะหรือความสามารถในการเข้าใจสิ่งที่เรียนรู้เนี่ย มันจะไม่ยาวมากเกินไปนักนะครับ ลองสังเกตดูนะ ถ้าท่านเคยมีประสบการณ์ในการสอนลูกน้องเนี่ย ถ้าเราแบบสอนยาวเลยนะ สอนลูกน้องยาวเลยนะ สักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย จะเห็นเลยว่าลูกน้องนั่งหาวอ่ะ หรือลูกน้องแบบมึนไปหมดเลย หลังจากที่เราสอนเสร็จนะครับ นอกจากว่าเรามีทักษะในการสอนมาก สามารถกระตุ้น สามารถใช้เกมทำกิจกรรมอะไรต่างๆ เพื่อให้เขาได้ผ่อนคลายหรือเขารีแลกซ์อิริยาบถของเขาเนี่ย แต่การสอนงานที่หน้างานน่ะเนาะ หรือการสอนงานโดยทั่วๆไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการสอนงานในชั้นเรียน มันเป็นเรื่องงานเนาะ มันจะแบบเล่นๆสนุกสนุก มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็คงจะต้องใช้วิธีการซอยงานออกมา เป็นกระบวนการสั้นๆนะครับ แล้วก็ให้เขาสอนให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราสอนนะทีละเรื่องทีละเรื่องไปนะครับ พร้อมกับให้ลูกน้องได้ตั้งคำถามครับว่าเขามีจุดที่เขาไม่เข้าใจตรงไหน ถ้าเขาไม่ถามเราก็ใช้วิธีการสอบถามเขากลับครับ เพื่อ make sure ว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้น่ะจะยังไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากสิ่งที่เราสอนนั่นเองนะครับ ซึ่งบางครั้งเนาะมันก็ต้องมีการสอนซ้ำเนาะหรืออาจจะต้องอธิบายกันเริ่มตั้งแต่ต้นเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้ลูกน้องเข้าใจและสามารถทดลองทำงานได้โดยตัวเขาเองนะครับ ในขั้นตอนต่อไปคือ ขั้นตอนที่สามเนี่ยเราเรียกว่า performance นะครับหมายความว่าให้ลูกน้องได้ลงมือทำงานนะครับ โดยเราเองเนี่ยอยู่ข้างๆเขา คอยดูว่าเขาทำงานผิดพลาดในขั้นตอนใด ขั้นตอนใดที่ถูกต้องก็จะได้ตอกย้ำกันให้ชัดเจนนะครับ ในทำนองหนึ่งเราก็จะได้สังเกตด้วยว่ามีส่วนใดที่มันเป็นงานหรือขั้นตอนที่มันยากเกินความเข้าใจของเขาไหม พอสังเกตดูนะครับว่าเวลาที่เราสอนงานลูกน้องเนี่ยเราคงจะสอนงานลูกน้องที่ยังไม่มีประสบการณ์มากนักถูกต้องไหมครับ ดังนั้นการที่เขาจะทำความเข้าใจงานในเรื่องหนึ่งเรื่องใดในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ จะต้องมีการอธิบายกันเยอะเนาะหรือว่าจะต้องใส่ใจดูแลกันเป็นพิเศษนะครับ และในขั้นตอนนี้ครับจะเป็นช่วงที่เราจะให้ลูกน้องลงมือทำงานให้เราดูอ่ะจนกว่าเราจะ make sure ว่าเขาเข้าใจแจ่มแจ้งในกระบวนการต่างๆในงานที่เราสอนเขานะฮะ ส่วนขั้นตอนที่สี่เราเรียกว่า follow up นะครับคือติดตามผลครับ โดยการให้ลูกน้องทำงานด้วยตัวเองและในขั้นตอนนี้ครับคงจะต้องบอกลูกน้องสักนิดหนึ่งเนาะว่าเราจะคอยให้คำแนะนำ คอยให้คำปรึกษาอยู่ห่างๆนะครับอยู่ห่างๆแบบห่วงๆอ่ะ ห่วงให้เขา ทำงานตามที่มอบหมายให้อย่างได้ผลน่ะถูกต้องตามกระบวนการตามขั้นตอนตามเป้าหมายที่เรากำหนด แน่นอนครับคำว่าอยู่ห่างๆแบบห่วงๆแปลว่าท่านจะต้องคอยใส่ใจดูแลสักนิดหนึ่งเนาะไม่ได้หมายถึงว่าเออมีอะไรก็มาปรึกษาพี่ก็แล้วกันพี่นั่งอยู่ในห้องนี้หรอกแต่ว่าเวลาลูกน้องจะไปปรึกษาเนี่ย ท่านจะยุ่งมากเรียกว่าบีซี่มากนะครับมันก็จะธรรมดาลูกน้องที่เข้าไปทำงานใหม่ๆหรือว่าเพิ่งย้ายมาจากหน่วยงานอื่นเข้ามาทำงานที่หน่วยงานเนี้ยมันจะมีความเกรงใจมีความไม่กล้าอยู่ในทีอยู่แล้วดังนั้นจึงเป็นช่วงสำคัญมากที่ท่านจะต้องเดินหาเขาอะนะครับเรียกว่า walking around อะคอยเดินดูว่าเขาทำงานได้ถูกต้องมากน้อยเพียงใดถ้าท่านไม่มีเวลาจริงๆท่านอาจจะต้องหาลูกน้องสักคนหนึ่งที่มี skill matrix ในระดับสี่อะที่สามารถสอนงานได้เป็นตัวแทนของท่านเพื่อไปคอยดูว่า น้องใหม่เนี่ยเขา สามารถทำงานได้ถูกต้องครบถ้วนตามกระบวนการที่กำหนดไว้หรือไม่นะครับ อันที่จริงอยากบอกในประเด็นนี้นะครับว่าเวลาที่ท่านสอนงานเนาะไม่จำเป็นที่ท่านที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยจะต้องไปสอนเองซะทุกเรื่องหรอกนะครับเพราะว่า ในความเป็นจริงอ่ะถ้าองค์กรไหนที่มีการวัด skill matrix กันนะครับคนที่ได้ skill matrix ในระดับสี่เนี่ยมันก็บอกบ่งบอกในตัวอยู่แล้วว่า มีความสามารถในการที่จะสอนงานได้สอนงานคนอื่นแนะนำงานคนอื่นได้นะครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องมอบหมายให้เขาได้พิสูจน์ฝีมือเนาะลองดูว่า เมื่อมอบหมายไป ให้สอนงานหรือไปกำกับติดตามงานไปคอยดูให้คำช่วยเหลือแนะนำ ลูกน้องหรือสำหรับเขาคือน้องใหม่นะครับเขาจะสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้หรือไม่ก็เป็นการดูศักยภาพเป็นการพัฒนาเขาในทางหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ สี่ขั้นตอนของการสอนงานหรือ Job Instruction โดยทั่วๆไปเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับขั้นตอนที่หนึ่งคือ preparation หรือการเตรียมการรวมทั้งการวางแผนครับ เพื่อที่จะให้การสอนงานในขั้นตอนต่อไปเป็นไปโดยราบรื่นมากที่สุดครับขั้นตอนที่สองครับคือขั้นตอนของ instruction คือ สอนให้ลูกน้องดู ขั้นตอนที่สามครับเรียกว่า performance คือการให้ลูกน้องลงมือทำ โดยเรา คอยดูใกล้ชิดสักนิดหนึ่งในช่วงแรกๆเพื่อช่วยเขาแก้ไขข้อผิดพลาดหรือทวนความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันนะครับขั้นตอนที่สี่พอเขาลงมือทำไปละนะครับเราก็ติดตามผลครับ หรือ follow up นี่แหละโดยการให้ลูกน้องได้ลงมือทำด้วยตัวเองครับเราคอยให้ความช่วยเหลือแนะนำอย่างใกล้ชิดและอาจจะไม่เป็นเราอาจจะเป็นลูกน้องของเราอีกคนนึงที่มีอาวุโสมี skill matrix ระดับสี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขั้นตอนการสอนกันง่ายๆแบบเนี้ย เชื่อว่าทุกท่านจะคุ้นเคยทุกท่านจะมีประสบการณ์อยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่อาจจะนะอาจจะไม่ได้ ร้อยเรียงมันออกมาเป็นขั้นตอนอย่างที่ผมได้คุยให้ฟังนะครับลองดูครับได้ผลมากน้อยเพียงใดมา feedback กันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Leader Mentor Podcast อย่าลืมติดตามใน episode ต่อๆไปครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ